สวัสดีครับทุกท่านผู้รวยบุญ มา2 วันนะ โกยบุญไปตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย นะ ต้องโกยอีกนะเพราะว่าไม่พอนะครับ นะก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ ของเราก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่ประมาทนะคือเห็นประโยชน์ของบุญนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่ไม่มีกรรมสกตายานเนี่ยนะ เขาไม่เห็นประโยชน์ของบุญเลยแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าบุญเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกับเรา นะการที่เอาทรัพย์สินเงินทองไปสละให้กับบุคคลอื่นนะมันจะมีประโยชน์อะไรนอกจากทำให้เราจนลงจนลง ใช่ไหม นะเพราะนั้นเนี่ยคนที่เขาไม่มีปัญญานะครับเขาจะเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระ สิ่งที่ไม่เป็นสาระแต่ว่าเขาเข้าใจว่าเป็นสาระ แต่ว่าสิ่งที่เป็นสาระนะสิ่งที่ไม่เป็นสาระเนี่ยเขาเข้าใจเป็นสาระสิ่งที่เป็นสาระจริงๆเขากลับเข้าใจว่าไม่เป็นสาระ แต่ว่าคนที่ก็มีปัญญานะคนที่เป็นบัณฑิตทั้งหลายหรือว่าประพฤติตามพระมหาบัณฑิตคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็จะเห็นสิ่งที่ไม่มีสาระว่าไม่มีสาระสิ่งที่ไม่เป็นสาระก็ว่าไม่เป็นสาระนั่นแหละส่วนสิ่งที่มีสาระก็ว่ามีสาระอะไรเป็นสาระในพระพุทธศาสนาบ้าง ศีลสาระ สมาธิสาระปัญญาสาระ วิมุตติสาระวิมุตติญาณทัสสะสาระนะสิ่งเหล่านี้เป็นสาระนะการให้ทานก็เป็นสาระเป็นไหม เป็นสาระนะครับแต่พระเจ้าก็พูดขั้นสูงสำหรับบรรพชิตแต่ว่าคฤหัสถ์จำเป็นนะ ใครที่ไม่ชอบสละทานไม่ชอบสละให้ทานเนี่ยครับในวัฏฏะเนี่ยจะวุ่นวายเดือดร้อน การอบรมไตรสิกขาก็ช้าลง นะครับเพราะว่ามัวแต่ต้องไปทำมาหากินมัวแต่ว่าจะต้องไปดิ้นรนกระเสือกกระสน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรให้ทานเพราะว่าทานในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องช่วยกล่อมเกลาจิต ทำให้จิตนั้นอ่อนควรแก่การงานนะถ้าคนที่มากไปด้วยความตระหนี่นะก็ยากในการที่จะทำให้จิตนั้นมีกำลังนะจะมีศรัทธาที่เป็นสัตทินรีก็ยากนะถ้าไม่มีนะการเสียสละให้ทานนะความตระหนี่เหนียวแน่นมันก็เกาะจิตทำให้จิตนั้นหนักนะทำให้ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีกำลังในการที่จะอบรมไตรสิกขาต่อเพราะฉะนั้นก็พยายามในการที่จะมีโอกาสสละให้เล็กให้น้อยก็ให้นะครับไม่จำเป็นนะ ถ้าเราเลือกบุคคลที่จะรับได้เราก็ควรจะต้องเลือก แต่ถ้าเลือกไม่ได้เราควรสละความตระหนี่ให้กับทุกคนที่ต้องการ นะหรือว่าบางคนไม่ต้องการบางทีก็จะเจียดให้เหมือนกันนะ สำหรับคนมีปัญญานะครับนะ เช่นนางวิสาขานะนางวิสาขาเอาอาหารไปประเคนถวายพระภิกษุนะพระภิกษุก็บอกว่าพอแล้วโยมบอกว่านี่อร่อยนะเจ้าคะนี่ก็อร่อยนะเจ้าคะนั่นก็อร่อยนะเจ้าคะก็ยัดเยียดให้นะครับพระภิกษุก็ต้องรับนะรับไปรับมานี่ในอดีตนะ ในอดีตนะท่านเป็นอย่างนี้นะครับตอนที่มาเกิดในชาติปัจจุบันเวลาแต่งงานพ่อก็แบ่งโคให้ นะก็เอาสังไปเป่านะให้โคเนี่ยออกจากคอกนะพอออกไปยาวได้โยชน์หนึ่งก็จะเป่าสังตัด นะปิดคอกนะพอปิดคอกเสร็จไอ้ลูกโคมันอยู่ข้างในแม่โคมันออกไปแล้วลูกโคมันกระโดดตาม นะไอ้โคที่ติดตัวเมียอยู่ตัวเมียมันออกไปแล้วไอ้โคตัวผู้อยู่ข้างในคอกมันโดดตามอีก นะเพราะนั้นนี่ไอ้ตัวลูกออกไปนอกคอกแล้วไอ้ตัวแม่มันยังอยู่ในคอกอยู่มันก็โดดตามลูกมันตกลงแล้วกระโดดตามไปอีกเป็นหลายพันตัวเลย นะอันนี้ก็ด้วยอานิสงส์ที่ นะแม้ว่าเขาไม่เอาแล้วก็พยายามให้ นะครับ นั้นก็การให้ทานนี้ก็ไม่มีข้อเสียหายอะไรนะครับเป็นประโยชน์แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าจิตของเรานะว่าต้องการผลมากและอานิสงส์มากด้วยหรือเปล่าเพราะว่าถ้าต้องการผลมากอย่างเดียวก็คือไม่ขัดเกลากิเลสนะอันนั้นก็ทำให้มีผลมากได้แต่ว่าจะไม่มีอานิสงส์มากนะครับ ทานเราก็ให้กันนะตลอดมา2 วันเนี่ยนะครับศีลก็สมาทานกันนะทุกวันนะแล้วก็ภาวนาเราก็ได้ฟังธรรมะด้วยแล้วก็ทำสมาธิมีการพิจารณาธรรมะนะ ทานศีลภาวนาเราก็ได้อบรมเจริญกันแต่ว่าก็ต้องอบรมให้มากที่สุดนะกว่าที่เราจะละจากโลกนี้ไปนะเพราะว่าในระหว่างสังสารวัฏที่เราจะต้องเดินทางเนี่ยยังอีกยาวไกลมากเราจะต้องมีเสบียง นะมีเสบียงมากจริงๆเลยใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด นะต้องมีเสบียงเพราะฉะนั้นถ้าเสบียงที่เป็นกุศลของเราเนี่ยมันมีไม่มากพอในระหว่างวัฏฏะเราก็จะต้องเดือดร้อน อ้าวเรามาอบรมปัญญาต่อส่วนการฟังธรรมะนี่เป็นเรื่องของปัญญานะ ถึงหน้า55นะครับหน้า55นะ อะไรเป็นเหตุที่ทำให้คนเรากลัวตาย นะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ควรจะต้องตอบ นะครับ ความตายเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวหรอก เพราะว่าเราไม่รู้ความจริงเราจึงกลัวแต่ถ้าเกิดเราได้รู้ความจริงแล้วเราจะไม่กลัวเพราะว่าความตายจริงๆคือขณะที่จุติจิตเกิดขึ้นไม่ได้มีความเจ็บมีความปวดอะไรเลยแต่ว่าสำหรับบางคนเท่านั้นที่ก่อนตายอาจจะมีความเจ็บความปวดเพราะว่ามีอกุศลกรรม มาเบียดเบียน นะครับก็ทำให้มีความเจ็บปวดมีทุกข์ทรมานอะไรต่างๆได้แต่บางคนที่เขาไม่ได้มีกรรมอกุศลกรรมมาเบียดเบียนนะเขาตายเพราะว่าสิ้นกรรมหรือว่าสิ้นอายุเขาก็นอนหลับไปเฉยๆสบายๆ หากจะถามว่าทำไมคนเราจึงกลัวตาย นะก็ตอบได้ว่ามีเหตุปัจจัยที่เป็นหลักสองประการข้อหนึ่งคือความตายมีสภาพที่น่ากลัว นะอันนี้พูดโดยอะไร พูดโดย ผล นะหรือว่าพูดโดยเหตุก็ได้นะเพราะความตายเนี่ยมันทำให้ชวนให้น่ากลัวเพราะว่าจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักใช่ไหมน่ากลัวไหมจะต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รัก นะครับเพราะฉะนั้นก็ความตายนั้นน่ากลัวเพราะว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้พลัดพรากจากสิ่งที่รักนะ ข้อที่สองคือคนเรายังมีกิเลสที่เป็นเหตุให้เกิดความกลัวเพราะฉะนั้นก็มีเหตุสองอย่างนะคือความตายน่ากลัวอย่างหนึ่งกับการที่คนเรายังมีกิเลสอย่างหนึ่งก็เลยทำให้เกิดความกลัวตาย เช่นเดียวกับถามว่าทำไมคนเราจึงกลัวเสือ คำตอบก็มีลักษณะเดียวกันก็คือเสือมีลักษณะที่น่ากลัวอย่างหนึ่งแล้วก็คนเรามีกิเลสจึงเกิดความกลัวเสือเพราะว่าถ้าพระอรหันต์หรือว่าพระอนาคามีนะไม่กลัวเสือนะ ไม่กลัวอะไรเลยแต่ว่าท่านจะถ้าเสือมานี้ท่านจะให้เสือกัดไหม นะท่านทำยังไงวิ่ง วิ่งไหม สวดนะ อ๋อสวดอิโส อ๋อ
อะไรนะยังหออีโจเลยอาจารย์
นะท่านจะต้องพิจารณานะครับถ้าอกุศลกรรมเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของอกุศลกรรมที่จะให้ผลด้วยนะครับบางครั้งอกุศลกรรมให้ผลเนี่ยทำให้ท่านน้อมจิตไปได้เหมือนกันว่าจะให้ ถูกทำร้ายหรือว่าไม่ให้ถูกทำร้าย นะพระโมคคัลลานะเนี่ยหนีไป2 ครั้งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอกุศลกรรมเนี่ยยังไม่ได้กระตุ้นจริงๆที่จะทำให้ท่านถึงกับมรณภาพ เพราะฉะนั้นก็เป็นปัจจัยที่ทำให้มีวิธีการในการที่จะหลีกหนีไปแต่ว่าพอครั้งที่3นะครับอกุศลกรรมไม่ยอมละ เพราะฉะนั้นก็กระตุ้นเตือนให้ท่านคิดนะครับว่าอ๋อนี่เป็นผลของอกุศลกรรมที่จะต้องให้ผลหนียังไงก็หนีไม่รอด นะก็เลยยอมให้ทุบตาย นะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมอย่างหนึ่งกับขึ้นอยู่กับการพิจารณาด้วยว่าถ้าชีวิตของท่านดำรงอยู่แล้วจะมีประโยชน์ไหม ถ้าจะมีประโยชน์กับใครๆนะครับท่านก็จะยังไม่ยอมตาย นะแต่ถ้าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะมันก็ท่านก็ยอมตายได้ นะก็ พระอนาคามีกับพระอรหันต์นะไม่มีความกลัวเลยนอกนั้นกลัวกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าความกลัวเนี่ยมันจะเป็นความกลัวที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าหรือว่าเป็นความ มีกุศลจิตที่มีกำลังเกิดขั้นความกลัวนั้นก็ยังไม่ปรากฏ นะเช่นคนเจริญมรณสติบ่อยๆจะไม่กลัว แต่ว่าถ้าหลงลืมนะเผลอไปเพลิดเพลินกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งกลัวอีกได้ นะไม่แน่นอนนะครับไม่เหมือนกับพระอนาคามีที่หมดความกลัวแล้วนะ ก็เสือนั้นนะมีลักษณะที่น่ากลัวเหมือนกันนะแล้วก็มีกิเลสจึงทำให้กลัวเสือความกลัวเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของคนแล้วก็สัตว์ทั้งหลาย นะแต่ว่าสัตว์ที่ไม่กลัวตายก็มีนะใครบ้างที่ไม่กลัวตาย พวกสัตว์อาชาไนยทั้งหลายนะก็คือพวกม้าช้างโคที่เป็นอาชาไนยนะครับราชสีห์ นะราชสีห์เนี่ยนะพวกนี้จะไม่กลัวเพราะว่ามีสกายะมากยึดถือในความเป็นตัวตนมากจะทำให้มีมานะก็เลยไม่กลัวเป็นสัตว์ที่มีพลานุภาพมีกำลังแล้วก็บุรุษอาชาไนยนี่ก็ไม่กลัวเหมือนกันบุรุษอาชาไนยเนี่ยครับใครก็ไล่ฟังนะเมื่อได้ยินเร็วๆเนี้ยพอท่าน อาจารย์ประนอม นะบอกว่าใครเป็นบุรุษอาชาไนยจะออกรบไงใครเป็นบุรุษอาชาไนยออกมานะพวกนักรบทั้งหลายก็จะออกมาพอออกมาเสร็จก็เอาเข็มไปทิ่มนะเอา ค้อนไปตอกเล็บดูซิว่าร้องไหม ถ้าร้องแสดงว่ายังกลัวตายอยู่นะไม่ใช่บุรุษอาชาไนย นะครับนี่ก็ทดลองกันอย่างนี้เลยนะ อาจจะเกิดเป็นคนที่ไม่กลัวตายจะกลัวเจ็บเหรอ พระโสดาบันสกทาคามีนี่ยังมีโทสะนะ มันยังกลัวได้ยังกลัวได้ นะครับกลัวตายกลัวพลัดพรากต้องเป็นพระอนาคามีคือความกลัวมันเป็นโทสะมูลจิต นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่ยังมีโทสะมูลจิต ก็ยังสามารถที่จะกลัวได้เหมือนกัน แล้วก็พระอรหันต์นะพระอรหันต์เนี่ยไม่กลัวตายเลยพระอนาคามีกับพระอรหันต์นี่ไม่มีการกลัวเพราะว่าไม่มีโทสะมูลจิตแล้วนะครับ นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็ย่อมมีความกลัวตายนะเป็นสัญชาตญาณที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดลักษณะของความกลัวก็คือไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นๆจิตใจก็หวาดผวาอ่อนแอแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเมื่อต้องประสบกับอารมณ์นั้นๆนะเพราะนั้นถ้าเรามาพิจารณานะครับเวลาที่เกิดความกลัวเมื่อไหร่นะเอาความกลัวมาพิจารณา ถ้าอยากจะให้หายกลัวนะ ถ้าเกิดกลัวแล้วพยายามที่จะหนีอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆคุณจะกลัวไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะกลัวอะไรก็แล้วแต่นะจะกลัวผีกลัวสัตว์ร้ายจะกลัวคนร้ายจะกลัวอะไรก็แล้วแต่นะต้องเอาความกลัวมาพิจารณาไอ้ความกลัวนี้เป็นนามธรรมมีลักษณะอย่างไรเนี่ยนะเราต้องเรียนรู้นะมันเป็นโทสะมูลจิตนั่นแหละโทสะจะมีสองประเภทนะโทสะที่ทำลายประหัตประหารอย่างหนึ่ง กับโทสะที่หนีอารมณ์ โทสะที่หนีอารมณ์เนี่ยเขาเรียกว่าปฏิกมะโทสะโทสะถอยหลัง นะโทสะถอยหลังแต่โดยปกติแล้วโทสะนี่จะเดินหน้าอย่างเดียวนะ มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาฟังธรรมะ นะต้องถอดรองเท้านะ <laughs> ต้องถอดรองเท้าเดี๋ยวจะเป็นอุปนิสัย นะของพระภิกษุนี่จะไม่แสดงธรรมกับคนที่นั่งสูงกว่านะคนที่สวมรองเท้าถ้าไม่ป่วยนะถ้าป่วยไม่เป็นไร ถ้าป่วยไม่เป็นไร นะครับ ถ้าป่วยนอนฟังธรรมะก็ได้นะแต่ถ้าไม่ป่วยแล้ว ภิกษุจะไม่แสดงกับผู้ที่สวมรองเท้าสวมเขียงเท้ากางร่มใส่หมวก นะหรือว่านั่งบนที่สูงยืนบนที่สูงกว่านะอันนี้ก็จะไม่แสดง นะครับเพราะว่าถือว่าเขายังไม่พร้อมที่จะฟังแต่ของเราเองเนี่ยนะ เราควรจะแสดงความเคารพ พระภิกษุเนี่ยพ้นอาบัติได้นะอย่างเช่นเนี่ยนะมีคนใส่รองเท้า 2-3 คน 4-5 คนหรือว่าใส่รองเท้าหมดเลยนะ แต่ว่ามีคนไม่ใส่รองเท้าคนเดียว พระภิกษุตั้งใจว่าเราจะแสดงธรรมให้คนที่ถอดรองเท้าคนนั้นนะพระภิกษุก็พ้นอาบัติแล้ว คราวนี้พระภิกษุพ้นอาบัติแล้วแต่ว่าโยมไม่พ้นโทษ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องอนุเคราะห์คือต้องบอก นะเพราะว่ามันจะติดพอติดไปแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่มีสติสัมปชัญญะเราเกิดไปใส่นะหรือว่าจะใส่ฟังธรรมะหรือว่าใส่เดินไปในพระเจดีย์อะไรก็แล้วแต่นะสังเกตนะ สังเกตหลายคนเนี่ยเดินเข้าไปเจดีย์ ตั้งแต่ข้างนอกรั้ว ถอดรองเท้าถือไปแล้ว ทำไมอ่ะถอดทำไมอ่ะไม่ไปถอดที่เขาวางรองเท้าอ่ะ อ๋อเห็นพระเจดีย์แล้วทำไมเห็นพระเจดีย์แล้วต้องถอดเหรอ เหมือนกับเห็นพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก็เป็นความละเอียดมากขึ้นคือคนที่จะเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยนะจิตจะต้องมีความนอบน้อมเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยที่ไม่มีข้ออ้างเลยอ่ะ มันถึงจะมีสิทธิ์เป็นพระอริยบุคคลนะคือยอมตายแทนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้ นะครับจึงมีสิทธิ์ที่จะเป็นพระอริยบุคคลแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใกล้ๆแล้วค่อยถอดเหมือนกับว่าเห็นพระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะพระเจ้าข้าข้าพระองค์เนี่ยนะเท้ายังเจ็บอยู่นะเดี๋ยวค่อยเดินไปใกล้ๆพระองค์แล้วข้าพระองค์ค่อยถอด นะครับอันนี้มันก็เป็นแล้วแต่สภาพจิตของแต่ละคนนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการบังคับหรอกแต่เป็นเรื่องการฝึกฝนอบรมจิตใจเพราะว่าในพระพุทธศาสนาเนี่ยที่เรามาศึกษาพระธรรมเนี่ยนะก็เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจนะ ให้จิตใจนั้นอ่อนโยนให้จิตใจนั้น ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายและจิตใจนี้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราก็จะรักตัวใช่ไหมเรารักตัวเรากลัวตายก็เพราะว่าเรารักทั้งนามกายและรูปกายนี้แหละนั้นในอรรถกถาพระไตรปิฎกนะครับท่านบอกว่า ผู้ที่จะมีความเคารพในพระศาสดาเขาเรียกว่าสัตถุคารวตา คือถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ต้องไปเฝ้า นะถ้าเคารพจริงๆวันหนึ่งต้อง3 เวลา นะไปเฝ้าพระเจ้านะแต่ถ้าเกิดไม่ว่างวันไหนวันหนึ่งก็ต้องไปเฝ้าสักครั้งหนึ่งอะ ถ้าไม่ไปนี่นะถือว่าไม่เคารพพระศาสดาแล้ว นะครับ ต้องไปเข้าไปไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่นก็เข้าไปเฝ้าเข้าไปถวายบังคมเขานั้นก็ชื่อว่าเป็นการแสดงความเคารพแล้วแต่ว่าบางคนก็ไปถึงก็ไปอุปถากนะอย่างพระอานนท์ก็ไปบีบไปนวดไปอะไรด้วยนะไปถวายน้ำอะไรต่างๆไปทำความสะอาดกุฏิอะไรต่างๆให้ แต่ถ้าพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วนะก็ต้องดูแลต้นโพ นะพระเจดีย์ นะครับต้องเข้าไปดูแลเข้าไปทำความสะอาดนะแล้วก็ต้องถอดรองเท้าถ้าเห็นพระพุทธเจ้าตรงไหนต้องถอดรองเท้าตรงนั้นเลยนะตอนที่พระเจ้ามีพระชนอยู่นะครับเห็นพระเจ้าตรงไหนก็ต้องห่มผ้าเฉียงบ่าตรงนั้นเลยแล้วก็ถอดรองเท้าตรงนั้นเลย แม้ว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วแล้วเห็นพระเจดีย์นะก็ต้อง นะห่มผ้าเฉียงบ่าหรือถอดรองเท้างั้นถ้าพระเจดีย์สูงนะ เราไปนครปฐมนี่นะโอ้ยไม่เห็นตั้งแต่โน่นเลยนะไม่รู้กี่กิโลเลยนะ เห็นเจดีย์นครปฐมนั่นคุณก็ต้องถอดรองเท้า เห็นแล้วนะ แต่ว่าโชคดีว่านั่งรถมาใช่ไหมถ้าเกิดเดินมานี่สงสัยนะ อันนี้ก็เป็นจริงๆนะเป็นเรื่องของการฝึกจิตใจจริงๆนะครับดูซิว่ารักพระพุทธเจ้ามากกว่ารักเท้าของเราหรือว่ารักเท้ามากกว่ารักพระพุทธเจ้า
อาจารย์ครับอย่างพระเจ้าพิมพิสารนี่เดินรอบหรือว่าท่านเห็นเจดีย์แล้วท่านไม่ถอด
ท่านใส่รองเท้าขึ้นไปบนลานพระเจดีย์โดยไม่เอื้อเฟื้อ นะครับใส่บนลานพระเจดีย์โดยที่ไม่เอื้อเฟื้อนะ อันนั้นก็เลย อะไรครับ ใส่ถุงน่องเหรอมันก็ ไม่รู้สิอันนี้นะ ในอดีตไม่มีถุงน่องนะ
ตัวอาจารย์ มันเต็มตัวมันถอด
อ๋ออันนี้ก็ไม่มีข้ออ้างนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ นะถ้ามันถอดได้ก็ควรจะถอดนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้เป็นการแสดงความลบหลู่นะมันเป็นส่วนของติดในร่างกายใช่ไหม ส่วนติดในร่างกายเนี่ยนะครับ
อาจารย์ถ้าพูดถึงในเขตเจดีย์เนี่ยเราจะวัดยังไงถือว่า เอา ขอบรั้วเป็นหลักในการที่เราจะถอดรองเท้าหรือว่าที่อย่างที่ว่า เห็นเจดีย์
ลานเจดีย์ที่เขาใช้ประทักษิณกัน
เท่านั้นใช่ไหมคะอ๋อ
นะครับลานเจดีย์ที่ใช้ประทักษิณกันนะอันนี้หมายถึงว่าที่นั้นควรจะต้องถอดแน่นอนถ้าไม่ถอดมีโทษ แต่ว่านอกจากบริเวณนั้นไปเนี่ยครับไม่มีโทษคือโทษน้อยมันขึ้นอยู่กับจิตของเราอะแต่ว่าคนที่เขาจะอบรมเจริญกุศลศรัทธายิ่งขึ้นตั้งแต่เห็นเขาก็จะถอดแล้ว ตั้งแต่เห็นพระเจดีย์นะ หมวกด้วยร่มด้วย อ้าวเราไปว่าอะไรเขาอะ <laughs> นะอย่าเอาเขาเป็นประมาณแต่เอาธรรมะเป็นประมาณเพราะว่าไม่สมัยนี้เขาไม่เอาตามธรรมวินัยแล้ว
แต่ พูดถึงเราลงรถไปแล้วใส่รองเท้าแล้วไปถึงเขตเจดีย์แล้วเราค่อยถอดอย่างเงี้ยขอบ กำแพงอย่างเงี้ยเราจะมีโทษไหมอาจารย์
ก็ไม่มีอะนะเพียงแต่ว่าศรัทธาคุณอ่อน
ไม่มี
นะเพราะว่าบริเวณนี้ไม่ใช่เป็นบริเวณลานเจดีย์ นะครับ นะแต่ว่าก็เราก็ไม่ได้ทำ สัตถุคารวตาที่ดี นะแต่ว่าถ้าไม่ใช่เป็นการลบหลู่อันนั้นก็ยังไม่มีอากุศลวิบาก อ้าวนะการนี้พูดถึงเปรยให้ฟังนะครับว่าถ้าเราแสดงความเคารพในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยจิตของเราก็จะอ่อนโยนแล้วก็เป็นกุศลวิบากนะทำให้เราใกล้ต่อพระรัตนตรัยมากขึ้นนะครับ สำหรับความกลัวนั้นเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะที่มีจริง มีชื่อเรียกว่าโทสะเจตสิก มีลักษณะสองอย่างก็คือความไม่ชอบขัดใจต้องการที่จะทำลายอารมณ์นั้นๆอย่างหนึ่งนะอันนี้คือโทสะเดินหน้า และหากอารมณ์นั้นตนไม่สามารถทำลายได้เพราะมีอิทธิพลเหนือตนก็จะรู้สึกหวาดกลัวต้องการจะหนีจากอารมณ์นั้นอย่างหนึ่ง นะอันนี้เรียกว่าเป็นปฏิกมะโทสะโทสะถอยหลัง นะครับเป็นความกลัวนะ ความกลัวตายที่กำลังกล่าวถึงก็เป็นโทสะเจตสิกในลักษณะนี้ก็คือเราไม่สามารถเอาชนะความตายได้ใช่ไหม นะแล้วก็ความตายมันมีอำนาจเหนือทุกคนเลย ในเมื่อทุกคนไม่รู้จักความตายจริงๆก็เลยกลัวตาย แต่ถ้าเป็นพระอริยบุคคลนะครับความกลัวตายจะลดลงหรือว่าคนไหนที่เจริญมรณสตินะความกลัวตายก็จะลดลงเพราะว่าการเจริญมรณสติคือการทำปริญญาในความตาย ใช่ไหม นะเป็นความรู้เป็นความเข้าใจในเรื่องความตายเพราะความตายจริงๆก็คือถามว่ามีคนจริงๆตายหรือเปล่า ไม่ได้มีนะความตายก็คือไอ้การที่เคยพูดได้อย่างเงี้ยไอ้สิ่งที่ทำให้พูดได้มันไม่มีแล้วไอ้สิ่งที่ทำให้เห็นได้มันไม่มีสิ่งที่ทำให้ได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสทำให้คิดนึกได้มันไม่มีขาแข้งที่มันเคยก้าวไปได้เคยยืนเดินนั่งนอนได้มันไม่สามารถไปได้แล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ความตายก็คือนามธรรมกับรูปธรรมนั่นเองที่ตาย เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไปพิจารณาความตายบ่อยๆบ่อยๆนะครับก็จะชินสิ่งไหนที่เราชินแล้วเราก็จะไม่กลัวนะ ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี้ยมีอุบาสิกาคนหนึ่งนะเขาไม่กล้าจับไมค์นะ จะให้พูดไมค์นี่เขาไม่กล้านะเดี๋ยวนี้ก็ถามเก่งมากเลย นะเมื่อก่อนนี้ไม่ยอมถามหรอก นะเดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว เพราะถูกบังคับให้จับพอจับบ่อยๆนี่แกไม่กลัวแล้วนะเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันชินชินชินนะจะไม่มีความกลัวแต่ว่าถ้าไม่ชินเนี่ยกลัว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาถึงความตายบ่อยๆเราก็จะไม่กลัวตายความตายเป็นเรื่องปกติธรรมดาแม่ผมไม่ได้เจริญมรณสติที่ถูกต้องหรอกนะ แต่ว่าแกเป็นทุกข์มากเลยเพราะว่า นะตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยนะก็ทำงานหนักมาตลอดเลยนะรับจ้างเขาอะไรต่างๆเนี่ยนี่พูดถึงคุณแม่ผมนะครับ แล้วก็อายุแค่ 16-17 นั่นเองนะเขาก็ให้แต่งงานกับพ่อผมแล้ว พอแต่งงานมาก็ทำงานอีกตลอดเลยนะ ก็ทำงานตลอดเลยแล้วก็พ่อผมก็ไปเช่าสวนเขาทำสวน นะแม่ผมก็ต้องทำสวนตลอดนะหาบนะจำได้สมัยผมเด็กๆอายุสัก 6-7 ขวบเนี่ยนะก็จะตามแม่ไปตั้งตี 5นะก็หิ้วกล้วยหอมอะไรไปบ้างเขาทำเป็นหวีๆนะแล้วก็เขาใส่เต็ม เขาเรียกอะไรหาบอ่ะ หาบก็แบกไปเลยนะ แบกไปต้องเป็นหลายกิโลเลยอ่ะ เราก็หิ้วตามไปขายหวีเท่าไหร่รู้ป่ะ นะหวีหนึ่งประมาณเกือบ20ผลนะ20ลูกเนี่ยขาย6 สลึง สมัยก่อนนะ 6 สลึงบาทหนึ่ง นะครับลำบากมากๆสมัยก่อนนะ คราวนี้พอแกมีลูกมาหลายๆคนนี่แกก็นึกว่าเอ๊ะชีวิตที่มันไม่เห็นมีความสบายเลย แกก็คิดนะเมื่อไหร่จะตายตายสักทีหนึ่ง นะแกเคย ท้องใครไม่รู้ท้องผมไม่รู้นะไปกระโดดท้องร่องอ่ะ พอกระโดดไปแล้วก็เป็นลม เป็นลมเสร็จก็นอนอยู่กลางสวนนั่นนะ จนกระทั่งตกเย็นนะไปตั้งเช้าตกเย็นนะตื่นขึ้นมาอ้าวเรายังไม่ตายเลยเนี่ย อ้าวก็เลยไปทำงานต่อ ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย
กระโดดทำงาน
อ้าวทำงานก็ต้องโดดร่องอะสิ
โดดท้องร่องสวน
โดดท้องร่องอ้าวนี่ก็อยู่อีสานไม่มีร่องมั้ง ร่องสวนเนี่ยไปทำสวนเนี่ยมันก็มีท้องร่องนะครับแล้วถ้าเกิดตรงไหนมันไม่มีสะพานข้ามเขาจะเอาไม้หมากบ้างไม้อะไรไปทอดเป็นสะพานใช่ไหมนะสะพานเดี่ยวเดินใครเดินไม่เป็นก็ตกท้องร่องอ่ะ นะถ้าตรงไหนไม่มีไม้ทอดก็ต้องใช้โดดเอา แม่ผมก็โดดแล้วก็ท้องนะท้องผมหรือน้องท้องน้องผมมันก็ไม่รู้ว่าเป็นลม ก็เป็นลมก็นอนอยู่อย่างนั้นนะไม่รู้กี่ชั่วโมงเลย ตื่นขึ้นมาอ้าวยังไม่ตายไปทำงานต่อ นะครับนะจนกระทั่งอายุต้อง50กว่านะแกต้องอายุ 40-50 อันเนี้ยนะแกก็คิดถึงเรื่องความตายเลยนะ จนกระทั่งอายุ60กว่าตอนหลังก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเปิดร้านค้าขายของอะไรก็เนี่ยเข้าห้องน้ำเป็นลมในห้องน้ำนะเป็นหลายชั่วโมงเลยนะแกก็ตื่นขึ้นมาเองนะ แล้วก็ไม่ตายแล้วก็แกก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำไมกูไม่ตายสักทีวะ นะจนกระทั่งอายุ70กว่านะก็ถามแกเรื่อยนะกลัวตายไหมตอนหลังล้มป่วยไง บอกว่าโธ่เอ้ยฉันอยากจะตายตั้งอายุ50กว่าแล้วมันไม่เห็นตายสักทีเลยเนี่ยมาอยู่ได้ใน70กว่าพ่อผมนะหูยาว นะหมอดูก็มาทายบอกว่าลื้อเนี่ยนะอายุยืนเมียลื้อ อายุสั้น นะ เพราะแม่ผมหูสั้นนะแม่ผมว่าดีตายเร็วก็ดีนะตกลงพ่อผมอายุ59ไปแล้วแม่ผมตั้ง75นะ โอ้โหใช้ไม่ได้หรอกนะอย่าไปเชื่อนะว่าหูยาวแล้วจะอายุยืนนะ ตกลงนี่อายุถึง75ปีนะ แล้วนี่แกไม่เคยกลัวตายเลย นะเพราะว่าตอนหลังนี่ยิ่งมาคุยธรรมะให้ฟังนะแกบอกแกไม่เคยกลัวตายหรอกนะแล้วก็สอนให้ไหว้พระสอนให้สมาทานศีลสอนให้ให้ทานทำบุญนะตอนหลังเงินเหลือนี่ทำบุญมูลนิธิ นั่นน่ะของเก่าไปเป็นแสนเลยนะ ทำบุญไปเป็นแสนเลยอ่ะนะตอนหลังนี่แกทำบุญให้ทานอะไรก็คิดว่าไปดีนะ แล้วก็ไม่กลัวตายนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดเป็นประจำประจำเนี่ยโดยเฉพาะความตายนะต้องเอามาคิดนะ เอามาพิจารณาเราจะไม่กลัวแล้วถ้าเรามีพื้นฐานที่เป็นสมาธิเรายิ่งจะเจริญกุศลทุกประการเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหมดโอกาสเจริญกุศลแล้วใช่ไหม นะมันก็ต้องรีบเจริญให้มากที่สุดเท่าที่สามารถจะทำได้แต่ว่า อย่าเจริญจนกระทั่งลูกๆเต้าๆอะไรเดือดร้อนนะเอาเงินมาทำบุญหมดนะครับไม่ยอมให้ลูกรับประทานนี่ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งควรทราบว่าที่กล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายมีความกลัวตายนั้นมีความกลัวตายโดยอาการสองอย่างนะอย่างแรกก็คือความกลัวตายที่ประกอบกับจิตนะคือไอ้โทสะเนี่ยประกอบคือสัมปยุตประกอบกับจิตเขาเรียกว่าสัมปยุตนะครับ ได้แก่จิตที่เกิดขึ้นพร้อมกับโทสะเจตสิกที่มีความกลัวเป็นลักษณะโดยมีความตายเป็นอารมณ์เรียกชื่อว่าโทสะมูลจิตเพราะฉะนั้นตอนที่คิดถึงความตายเมื่อไหร่แล้วก็กลัวว่าจะต้องพลัดพรากจากทรัพย์สินสมบัติจากญาติพี่น้องต่างๆอันนี้แสดงว่าโทสะเจตสิกเกิดขึ้นประกอบกับโทสะมูลจิตขณะนั้นความกลัวเกิดขึ้นจริงๆนั่นนี่อย่างหนึ่งนะ อันที่สองก็คือเป็นสภาวะที่ยังละไม่ได้ นะคือทุกคนที่ไม่ใช่พระอนาคามีไม่ใช่พระอรหันต์นะครับยังมีความกลัวเป็นอนุสัยอยู่ นะขณะใดถ้าพิจารณาถึงความตายบ่อยๆมันก็ไม่กลัวแต่ว่าถ้าไม่พิจารณานะมีเหตุที่จะทำให้มีการคิดถึงความตายหรือว่าใกล้จะตายกลัวได้ นั้นอันนี้เรียกว่าเป็นอนุสัยไม่ได้ประกอบกับจิตนะ ผู้ที่ยังละโทสะเจตสิกไม่ได้ชื่อว่ายังมีความกลัวอยู่ในฐานะเป็นอนุสัยแม้ว่าโทสะมูลจิตที่มีลักษณะกลัวต่อความตายจะไม่เกิดขึ้นประกอบกับจิตก็ตามแต่ก็กล่าวได้ว่ายังมีความกลัวอยู่ในฐานะที่ยังละความกลัวไม่ได้ของเรานี้ยังกลัวตายไหม กลัวหรือไม่กลัวกลัวหรือไม่กลัว กลัวยังกลัวนะครับแต่ตอนนี้ไม่กลัว ใช่ไหมตอนนี้ไม่กลัวเพราะตอนนี้กุศลจิตเกิดนะครับไม่ได้คิดถึงความตายด้วย ฉะนั้นการที่คิดถึงความตายถ้าคิดด้วยความแยบคายไม่กลัว แต่ถ้าคิดแล้วไม่แยบคายนะโดยเฉพาะยึดว่ามีเรา นะมีลูกของเรามีทรัพย์สินสมบัติของเราถ้ายึดอย่างนี้นะ ส่วนใหญ่แล้วคิดถึงความตายแล้วจะกลัว แต่ถ้าเกิดคิดให้แยบคายครับว่าสมบัติเหรอถามว่าเวลาที่เราคลอดออกมาจากท้องแม่ใหม่ๆนะแล้วเอาสมบัติอะไรมาด้วยหรือเปล่า เอามาเปล่าพี่ลินดาเอาโรงงานมาด้วยหรือกับท้องแม่หรือเปล่า ไม่ได้เอามานะเพราะฉะนั้น <laughs> เอารกมาด้วย นะเอารกมาด้วยนะครับเอาน้ำอะไรน้ำคร่ำนะเอาน้ำคร่ำออกมาด้วยนะ ไม่มีอะไรมาเลย นะตอนเกิดมาเนี่ยมาแต่ตัวเปล่าๆเสื้อผ้าก็ยังไม่ได้เอามาด้วยแล้วจะบอกว่าอะไรเป็นของเรา นะครับไม่มีอะไรเป็นของเราเลยแม้บุตรภรรยาสามีเราก็ไม่ได้เอาออกมาด้วยจากท้องมารดาเราเพิ่งจะมาเจอมาพบมาปะที่หลังเท่านั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะมายึดถือว่าอะไรมันเป็นของเราเนี่ยนะเราขี้ตู่รู้ไหม เราตู่ นะถ้าเราตู่อย่างนี้เราจะเดือดร้อนเองเพราะฉะนั้นก็เข้าไปทำความรู้ความเข้าใจนะครับว่า ตัวของเรานี่ก็ยังไม่ใช่ตัวเราเลยนะอะไรล่ะจะเป็นของเราพระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าคนพาลทั้งหลายย่อมเดือดร้อนว่าทรัพย์ของเรามีอยู่บุตรของเรามีอยู่แม้ตัวของตัวก็ไม่มีบุตรจะมีแต่ที่ไหนทรัพย์จะมีแต่ที่ไหนรวมทั้งสามีด้วยนะ รวมทั้งสามีและภรรยาด้วยนะครับไม่ใช่ของเราเลยก็ตัวเราก็ยังไม่มีสามีภรรยาจะเป็นของเราได้ยังไงนะเพราะนั้นถ้าเราพิจารณาโดยแยบคายอย่างนี้จะไม่กลัว นะแต่ถ้าเกิดพิจารณาโดยไม่แยบคายก็จะกลัวนะครับส่วนผู้ที่ไม่กลัวความตายนั้นก็มีสองลักษณะเหมือนกันมีสองอาการเหมือนกันก็คือข้อแรก โดยการละความกลัวนั้นได้อย่างเด็ดขาด คือผู้ที่เป็นพระอนาคามีกับพระอรหันต์นะครับไม่มีความกลัวตายเกิดขึ้นในใจของท่านเลยตลอดกาลเพราะว่าท่านสามารถละโทสะเจตสิกได้แล้วด้วยอนาคามิมรรคและอรหัตมรรค นะครับอรหัตมรรคนี่ไม่ได้ละนะแต่ว่าทำให้กิเลสเหล่าอื่นนั้นสิ้นไปโดยเด็ดขาดแต่ว่าอนาคามีเนี่ยละโทสะเจตสิกได้แล้ว นะอรหัตมรรคก็ละพวกโลภะพวกอะไรไปนะครับโลภะที่ติดในภพนะ คนที่ติดในกามยังมีโทสะอยู่